โอ้โห โอ้โห อย่าบอก อย่าว่าไปโอ้โห เอาดี โอเค เรียบร้อยเด้นะครับผมเปิดแรกมาบวกสวยครับ ตัดมาที่2ตัด1นะครับ ตอนนี้กำไรผมมาแล้วนะฮะ1เท่าตัวของเงินทุนนะครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำเด้อบักหำ
สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้อยู่กันที่ค่ายเซ็กซี่เหมือนเดิมนะครับผมมีทุนมา500นะครับที่เห็นห้องมันโล่งๆเตียนๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเซ็กซี่เพิ่งปิดปรับปรุงไปนะครับผมแล้วก็เพิ่งเปิดมาตอน 11 โมงนี่เองนะผมก็เลยรีบมาทำคลิปเลย นะครับผม เดี๋ยวเข้าห้องก่อนเลยนะไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผมฝากเพื่อนกดไลค์เด้อกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทีนะครับโอเค นะฮะมาดูกันที่ห้องนี้นะครับเขาให้เริ่มมาแล้ว4ตานะครับผมเรามาดูว่าวันนี้เราจะเฮงไหมนะครับผมเปิดแรกของเรานะครับผมจะดันที่สีน้ำเงินแล้วกันนะฮะลุ้นให้มันมาที่2ตัด1สักทีนะฮะมานะครับจัดไปเลยนะครับเทสวยๆหมดหน้าตักไปเลยนะครับสังเกตดูช่วงนี้ผมจะมาในทุนน้อยนะครับเพราะว่านะครับผมสมาชิกในกลุ่มหรือว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับผมยังไม่ค่อยเห็นใครที่แบบทุนหนาเลยนะผมเลยมาทำให้ดูเพื่อให้มันได้ประโยชน์มากที่สุดแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆจะได้นำไปใช้กันได้นะฮะโอ้โห โอ้โห อย่าบอก อย่าว่าไปโอ้โห เอาดี โอเค เรียบร้อยเด้นะครับผมเปิดแรกมาบวกสวยครับตัดมาที่2ตัด1นะครับตอนนี้กำไรผมมาแล้วนะฮะ1เท่าตัวของเงินทุนนะครับผมสิ่งที่ผมบอกไปหลายคลิปเลยนะครับก็คือ การเล่นนะครับผมนะก็คือเราไม่ต้องไปทำกำไรอะไรเยอะแยะนะครับผมเราแค่ อย่างน้อยนะให้มันได้1เท่าตัวของเงินทุนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับไปครับเปิดต่อไปครับผมดันต่อสีแดงแล้วกันนะ100เดียวพอนะครับผมมันน่าจะมาที่2ตัด1นะฮะ แต่ว่าอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับลองดูนะฮะลองดูนะครับมาเปิดนี้ขอให้บวกแล้วกันนะครับ ขอให้บวกแล้วกันมา หน้า6มา4แต้ม โอเค6แต้มสวยกงดิ เอาว่าเรียบร้อยครับผมเปิดนี้บวกมาอีกแล้วฮะ สวยครับผม <laughs> สำหรับเปิดนี้ก็บวกมาเป็นไม้ที่2นะฮะถือว่าโอเคนะครับผมวันนี้ยังไงก็กำไรชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า เล่นยังไงก็ได้ให้ความเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับผมเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูวิธีการเล่นเทคนิคต่างๆของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะเอาจริงผมก็ดูมาหลายคนนะค่อนข้างที่จะแบบแต่ละคนก็มีแนวทางในของตัวเองในการทำกำไรนะครับเพื่อนๆชอบแบบไหนนะชอบอะไรยังไงก็สามารถเลือกสรรดูกันได้นะครับ สื่อโซเชียลมีเดียมันอยู่ในมือเราอยู่แล้วนะครับเราสามารถเลือกดูได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเพื่อนอยากเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับสวยครับบล็อก8ครับเปิดนี้ฮะบวกมาเป็นไม้ที่3แล้ว นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับอย่างเฟี้ยวเลยนะฮะ ตอนนี้กำไรผมมาที่700นะครับผม 720หรือเปล่านะเดี๋ยวดูดิรอเงินมันตัดเข้ามาก่อนนะครับผม สำหรับตอนนี้บวกมา3มาแล้วนะ ใส่ล่ะ นะ220โอเคนะครับไปฮะเปิดนี้ไปที่สีน้ำเงินแล้วกันนะไป นะครับผมสวยๆไปสวยๆไปนะครับผมเหลือกำไรไว้1เท่าตัวของเงินทุนนะก็คือ500นะครับถ้าเสียก็ช่างมันนะครับยังไงเราก็ได้กำไรอ่ะนะฮะเล่นยังไงก็ได้ให้เราได้กำไรอ่ะนะฮะ โอเคดีนะครับผมเราก้าวหลังครับเพื่อนๆนะเปิดดีครับสวยงามมากเลยว่ะ โอ้ยอย่างวะกำไรตอนนี้มาอีกแล้วนะฮะ ดันมาเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับแบบแทงยังไงก็ถูกอะนะฮะ มาดูว่าเดี๋ยวเงินยอดเงินจะเข้ามาเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะเล่นที่ปลายมาแล้วโอเค40นะครับผมเป็น 1,440 ผมเล่น40แล้วกันนะครับเปิดนี้ผมชอบสีน้ำเงินว่ะนะครับผมขอแหวกออกจากเค้าไพ่หน่อยแล้วกัน
ยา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 
นะครับตอนนี้กำไรมา900แล้วครับทุกท่านนะถือว่าสวยไหมสวยนะครับผมแจ่มเลยอ่ะ มาดิ มาดิ8 7 8มาโอ้โห9อ่ะโอ้โหมันแต้มเดียวนะ โอ้โหเรา4กงไปเอา โดนนะครับผมเพื่อนนะช่างมันนะโอเคนะครับผมดีนะเสียไม่เยอะนะครับเสียแค่40นะครับตอนนี้กำไรผมมา900ผมขอยัดพอแล้วกันตัดคลิปจบที่แค่นี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆอยากดูคลิปแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำให้ดูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเทคนิคอะไรนะครับหรือว่าทุนเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมมาจัดให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะจะได้มีกำลังใจนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ